อะไรมา
ว้า ยอะไรมา
อ๋อ
มันเป็นลูกมันเป็นลูก
มีรูมีรูมีรูให้ข้ามรูหรือเปล่าให้ข้ามรูเปล่า
มีลูกมีลูก ให้เราทำอะไรให้เรากระโดดหันหลัง เอาเฮ้ยกระโดด
อ๋อให้เหยียบ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเมย์ค่ะนะคะวันนี้อยู่กับเมย์ในเกม Roblox ค่ะ และเมย์ก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะเมย์ก็อยู่กับเจ้าเต่าอี้ เดี๋ยวก่อนนี่ใคร
โดนัทแล้วทำไมหัวเป็นแบบนี้อ่ะ
โอ้ ทำไมโดนัทเป็น หัวแบบนี้มันหัวโปลิโอเลยอะ
ตลกอ่ะ
โอเคแล้ววันนี้เรามาอยู่ใน map อะไรเต่าอี้
วันนี้เราก็อยู่กันใน map Squid Game อีกแล้วครับผม เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งอีกแล้วครับ
ตาตลกอ่ะ
อ๋อแล้ว map นี้เขาให้ทำอะไรอ่ะ
ก็เป็น Squid Game เหมือนเดิมครับแต่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Squid Game สำหรับฉบับเวอร์ชันแบบนี้ครับมันจะต่างจากอันอื่นๆยังไง
งั้นเราไปลุยกันเลยดีกว่ายู
ได้แล้วไป
โอ
ตลกหัวน้องโดนัทมากเลย
้ยดูหน้าทำไมอ่ะ
โอ้โห
ยังไม่ทันเปิดเลย
แต่
รู้สึกว่าแบบนี้ก็มีคนเล่นเยอะเหมือนกันนะ
มันดูหลอนๆนะครับพี่เมย์ครับ map อะคือ
ยังไงอะ
ถ้าตามฉบับในหนังใช่ไหมมันจะต้องแบบสีสันใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ว่าในเวอร์ชันนี้มันดูแบบ dark dark อะ
ทำไมมีแต่คนหน้าตา
ใช่ไหม
อ๋อ
เหมือนกันไปหมด เลยดูดิ
Squid Game ฉบับ dark
อุ้ยดูข้างบนนี้ดิ
โอ้ไปแล้ว
อ้าวไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะ
โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่งเลยค่ะอันนี้เขาให้วิ่งไปทางไหนก็ทางหนึ่ง
เอาทางไหนอ่ะ
ทำไมอ่ะ
วิ่งเลยค่ะวิ่งเลยค่ะ
อ๋อน้ำมีน้ำท่วม
อ้าว
ว้า
เว้ยข้างล่าง
วโอ้ยข้างล่างเดี๋ยวก่อนทุกคน
ข้างล่างผมเห็น
นั่น ไปเลยมีน้ำขึ้นมาค่ะทุกคนวิ่งแล้ว
มีน้ำขึ้นมา มีคนจมน้ำตายด้วยอ่ะ
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วโอ้ยวิ่ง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 
โอ
วิ่ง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 
้
โอ้ยไม่รอดแน่ฉัน
โอ้
อย่าแล้วฉันอย่าแล้ว
ยทางไหนอ่ะมันมีทางแยกด้วยอ่ะ
เฮ้ย
วิ่งตามเขาวิ่งตามเขา
วิ่งตามเขา ไม่ต้องหันหลัง เอาเฮ้ยกระโดด
อ๋อให้เหยียบให้
โหดมากเลยเมื่อกี้นี้มันมีน้ำท่วมขึ้นมานะคะก็คือให้เราหนีอ่ะ
โหถ้าในซีรีส์ให้วิ่งอย่างนี้นะ
ใช่โอ้
ขึ้นให้สูงที่สุดนะ
ผมตอนแรกผมคิดว่ามันยังไม่ใช่เกมอ่ะคิดว่ามันเป็นแค่ให้เดินเพื่อไปเล่นเกมแรก
เหมือนวิ่งกันเฉยๆวิ่งแข่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เหมือนแมปที่เราเคยเล่นให้ขึ้นไปเพื่อเข้าประตูแล้วไปเล่น AIO
โอ้
เหมือนในซีรีส์อันแรกครับ
เฮ้ยแต่ว่าไม่เหมือนนะคะอย่างหนึ่งคือไอ้เจ้าตุ๊กตามันใส่หน้ากาก
คือ อ๋อ
นี่มันก็ไม่เห็นเราดิถ้ามันใส่หน้ากากอะ
มันจะโหดขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าใส่หน้ากากอะ
มันมีระบบสแกนไม่ใช่หรอ
ไอ้เขาวิ่งแล้ว
Red light green light อีกแล้ว
เฮ้ยวิ่งเลยวิ่งหยุด
ทำไมทุกคนวิ่งกันเลยอ่ะ มันมีเวลาน้อยเหรอ
เขาให้วิ่งไง
เขาตายข้างๆหนูเลยเมื่อกี้อ่ะ
มีคนตาย วิ่
ไปแล้ว
ง หยุด
โอ้ทุกคนวิ่งกันหมดเลย
อุ้ยดูดิมีคนตายต่อหน้าต่อตาอุ้ยกระเด็นมาถึงนี้เลยอ่ะเอ้
ไปแล้
มันมีเพลงไหม
ว
ย
อ่ะ
หยุดนะหยุด
อ้าโดนนะ
ใครตาย
หยุดไม่ทัน
ไปโดนนะถึงต้องทำอย่างนั้น
เอาแล้ววิ่งเลยอ่ะ
ซื้อซื้อ
พร้อมที่จะวิ่งแล้วนะคะ
โอ้วิ่งกันหมดเลย
เอาไปเลยยึด จะหยุดก่อนเพื่อความปลอดภัย
ใครได้ที่หนึ่งชนะนะครับ
โอ้ my god
โอ้ โอ้ตายกันเป็นเบือเลยครับ
อ้าว
อ้าว
ใครตายอ่ะ
เมื่อกี้เห็นเขาเดินเลยแบบเผลอกดตามอ่ะ
ใครโดนอ่ะ
โอ้ก็เดินตามเดินตามเดินตามไปด้วย
เมื่อกี้เห็นเขาเดินแล้วก็เผลอกดตามอ่ะ
โอ้ยฉันก็ตายเหมือนกันทุกคน
ลืม
มันโหดไปป่ะ
เราจะไม่มองคนอื่นเราจะต้องไม่มองคนอื่น
คือกดก่อนไฟอ่ะผมกดก่อนไฟมา
อุ้ยเรามาอยู่ในแมปอะไรนี่
โอ้สนามเด็กเล่นครับน่าจะเป็นเหมือนด่านที่สองในซีรีส์ครับ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรเหรอ
เสียงอะไรปุ้งปุ้งอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มันจะหายไปเหรอพื้นเนี่ย
เดี๋ยวขอดูบนฟ้าก่อนบนฟ้าไม่มีอะไรตกลงมา
เออ แล้วพื้นเป็นอะไรเนี่ย เป็นกลมๆอะครับ
อันนี้คือให้เราทำอะไรอะ
จะเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ให้เราแกะน้ำตาลใช่ไหม
เออแล้วมีเสียงปุ้งปุ้งคืออะไรอะปุ้งปุ้งอะ
เริ่มแล้ว
เฮ้ยอะไรมา
เฮ้ยอะไรมา
อะไรมา
อ๋อ
เนี่ย
มันเป็นลูกมันเป็นลูก
มีรูมีรูมีรูให้ข้ามรูหรือเปล่าให้ข้ามรูเปล่า
มีลูกมีลูก ให้เราทำอะไร ให้เรากระโดดอ๋อโอเคโอเค
โอ้ยข้ามรู
อันนี้
อ๋อมีคนถูกผลักตกครับ
สีฟ้า เฮ้ยดูมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
อ๋อมันจะผลักเรา ตกมันจะผลักเราตก
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาอีกแล้วมาดินี่ไงนี่ไงนี่ไง
รูปไหนดิรูปไหนดิดาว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 
ดาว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 ผ่าน
เราข้ามรูเราข้ามรูอ๋อเจ๋งอะเจ๋ง <laughs> เป็น
โอ้ ก็คือให้เรากระโดดข้ามรูที่
เออ มันไม่แกะน้ำตาลแต่มันให้ข้ามรูรูแทน
ถัดเข้ามานะ
ก้ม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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ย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 วเฮ้ยอาจารย์เฮ้ยเดี๋ยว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 นี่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 
อ๋อชนได้เหมือนชนได้ใช่ไหม ชนได้แต่มันจะผลักเราตก
เฮ้ย
ชนได้แต่มันจะผลักเราตกเอาน้องโดนัทไปไหนอ่ะ
เฮ้ยได้ยินเสียงน้องโดนัท
ลงไปแล
ม้องเท่งไปแล้วนะคะตอนนี้
ว
โอ้ข้ามข้าม
สีข้างหลังข้างหลัง
ไหนไหนไหน
เออสีฟ้าสีฟ้าสีฟ้าสีแดงสีแดง
สีแดงสีแดงเอามาแล้วมาแล้วเฮ้ยอาจารย์
สีแดงแล้วสีอะไรอีกสีอะไรอีกสีอะไรอีกช่วยดูช่วยดูสีฟ้าสีฟ้า
สีอะไรอีกสีอะไรอีก ดูดูหน่อยสีฟ้า
สีเหลืองต่อด้วย
โอ้ฟ้ามาพร้อมเหลืองฟ้ามาพร้อมเหลือง
โอ้เดี๋ยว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 นะแป๊บนึงเฮ้ยโอ้
ปุ๊บ
เหลืองเหลือง
เหลืองเหลือง
เหลือ
เหลืองกระโดด
เหลืองเหลือง
เฮ้ยฉันจะผ่านไปเนี่ยเฮ้ยสีฟ้า
เฮ้ยมันเล็กลงวงเล็กลง
อ่ะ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 
เฮ้ยฉันรอดฉันรอดเขียวเขียวเขียว
เขียวเขียว
มองไม่ทันอ่ะมองหาไม่ทันอ่ะ
มาแล้ว อุ้ย เอาละค่ะทุกคนทุกคนจะกระโดดแล้วนะ
มันเล็กลงอ่ะ แล้วทำไมเขาไปอยู่ข้างนอกสนามเด็กเล่นอ่ะ
อาจู จะอยู่ตรงนี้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  อาจู
เหลือง
เหลืองเหลืองเหลืองอาจู
แดงแดง
สีแดงสีแดงสีแดงมาอาจู
อีก10 วิ
ไหนไหนไหน
อ๋อ
โอ้
ผมรู้แล้วพื้นมันจะหายไปเรื่อย
ก็บอกแล้ว
โอ้โห แล้วเราก็มาดูโฉมหน้าโอ้
ๆก็ว่าอยู่
ฉันรอดเว้ย
ผมตกเลย อ๋อวิ่งข้ามเสร็จต้องรีบวิ่งกลับตรงกลาง
โอ้โห ใช่
อ๋อข้ามเสร็จต้องกลับตรงกลาง
คือเราต้องอยู่ตรงกลางเท่านั้นนะวิไปแล้วไปแล้วไปแล้วรีบเข้ามารีบเข้ามาทุกคนเตรียมตัวไป
ไปแล้ว
หยุดก่อนประกอบปลอดภัย
ใครถึงก่อนชนะนะครับ
โอ้มีคนตายต่อหน้าต่อตาแล้วค่ะทุกคน
โอ้มันโหดจริงด้วย
อย่าเผลอเดินตาม
ฉันนิ่งไว้ จะวิ่งไหน
ก็คือจ้าโอ้ผมเอา
ช่วย
save ไว้ก่อนผมต้องหยุดก่อน
ทุกคนมีคนตายต่อหน้าต่อตาข้างๆเลยค่ะทุกคนว้ายตกใจหัว
โอ้ มันยากเหรอ
ตกใจหัว
ก็คือจ้า
เอาไป
โอ้ยดูคนนั้นกระดิกผ่านไปนิดเดียวเสี้ยววิตายเลย
มือไปโดนอ่ะ
อุ้ยไม่ก็เลยไปแล้
โอ้ ต้องหยุดก่อนครับผม
ว
ต้องหยุดก่อนไฟมา
ตัวถลายไปเลยอ่ะ
ใช่โอ้
จะรีบร้อนกันไปไหนจ๊ะ
มันโหดมาก โอ้นั่นน่ะเห็นไหมขยับนิดเดียวคือแบบหยุดไม่ทันนิดเดียวไปเลยอ่ะ
อุ้ยดูดิ
มันเร็วขึ้น
โอ้ยเร็วขึ้นด้วยโอ้โหจริงโอ้ตาย
มันยังไม่หันหัวเลยอ่ะ
โอ้
ยังไม่หันหัวก็ตายแล้วอ่ะ
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยโหดอ่ะ
โอ้โหด
อุ้ยแล้วทำไมฉันคนสุดท้าย ฉันคนสุดท้ายอ้ายฉันคนสุดท้าย
คือนะ เอาพี่เบย์นี่ก็มันก็โคตรโหดพี่เบย์อยู่หลังสุดอ่ะ อ้าวพี่เบย์
หัวทิ่มตายเลย
พี่เมย์ชนะกี่รอบแล้ว
5 รอบ
โอ้
หนูก็5 รอบต่อเอีย
ผมมา5 รอบนี่
โอ้
เวลาชนะมันจะมีแต้มอยู่ทางซ้ายล่างเนาะ
โอเคกดไลค์กดไลค์อุ้ยเขาไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
กดไลค์กดไลค์
อะไรอ่ะ
ไม่เมื่อกี้มันมีคนมาทำอะไรตรงนี้อ่ะ
ไหน
โอ้ยดีวาดรางวัลครับ
อ๋อรางวัลเหรอ
อ๋อ
โอ้
อ๋อนี่ไง
นี่ไงชนะ5 ครั้งพอดีเลย
5 ครั้งจะได้อะไรอ่ะกระทะครอบหัวเหรอ
อ๋อ
<laughs> กระทะครอบหัวแล้วก็มีหน้ากากที่
ได้หม้อครอบหัวนะคะแล้วก็มีหน้ากากนะคะให้เราปลดล็อกเยอะแยะมากมายเลยถ้าเกิดเรา
เดี๋ยวได้เลย
ดูดิ
นี่ชนะเกมนะคะ
ดูตัวเลยดิ
อันนี้ก็ให้เราแลกนะคะอันนี้ โอเค อันนี้เมย์ชนะ5 เกมพอดีเลยลองแลกวะ
อ๋อที่หนูเห็นเขาครอบหม้อ
อ๋อ
เอามาจากอันนี้เอง
โห โอเค
ยอด
คนที่ได้ชนะนะคะทั้งหมด5 เกมก็มาแลกของรางวัลได้ตรงจุดตรงนี้ได้เลยเนาะ
อ๋อเป็นหัว เดี๋ยวทุกคนมองออกหมดแต่น้องโดนัทคนเดียวที่มองไม่ออกคนไหนคือน้องโดนัท
เดี๋ยว มองไม่เห็นเลยเนี่ยเดินยังไงเนี่ย
ไหนพี่เมย์
มองไม่เห็นเลยอะปองอ้ายเจ็บ
พี่เมย์อยู่ไหน เฮ้ย
อ้าย
มาดูตรงนี้กันครับตรงนี้ เนี่ยครับ
อะไรอ่ะ
เขามีแบบซื้อชีวิตเพิ่มด้วยอ่ะ
จริงเหรอ
อ๋อ
ใช่สมมุติแบบไปเล่นด่าน AIU เงี้ยตายอาจจะเกิดเลย
เออจริงด้วยตั้ง 30 Robux
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยแล้วกันนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายทุกคนดูมีโลโก้อะ
ขอบคุณสมาชิก VIP ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ